อ่ะสวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจ Ozone นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแหลมอ่าหลายๆรุ่นหลายขนาดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาได้มาต่อเสียงให้ฟังนะครับเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับลองไม่ไหวเพราะว่าบางรุ่นเราก็มีคลิปลองเสียงมาบ้างอยู่แล้วก็ไปตามดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับ อ่ะ อ่าเริ่มต้นกันเลยนะครับอ่าเริ่มต้นด้วย คู่แรกเลยครับถูกสุดของแหลมโดมนะครับเอาแหลมโดมก่อนครับ รุ่นนี้ครับเป็นแหลมโดมไลท์ไม่เลยครับแบบเบาๆนะครับ เหมาะกับ front เดิมนะครับอ่าราคาเพียงหกสิบบาทนะครับ อ่ามีค่าส่งนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็มีของ เอ็ม เอ นะครับที่ขายดีๆนะครับอ่าคู่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ นี่ครับของ เอ็ม เอ เป็นแม่เหล็กครับตัวนี้เป็นแบบแม่เหล็กครับหนักครับนี่ครับมีอุปกรณ์ให้ตามนี้นะครับ นี่ครับคู่หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับค่าส่งอีกนิดหน่อยครับ อันนี้นะครับเป็นของ เอ็ม ดี เอส เอ็ม ดี เอส รุ่นแรกนะครับนี่ครับตัวนี้ผลิตที่อ่าเป็นโรงงาน เจ บี แอล นะครับนี่ครับ อ่าโรงงาน เจ บี แอล เนี่ย in the ยู เอส เอ นะครับมา ผลิตที่โรงงาน เจ บี แอล นะครับตัวนี้ High End ครับเสียงหวานมากครับไลท์เสียงดีผมชอบและเพิ่งเพิ่งจะเข้ามานะครับ คู่หนึ่งก็แค่สามร้อยบาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ เอช ยี่สิบ นะครับ อ่าตัวนี้เป็นแม่เหล็กนีโอแล้วครับอ่า เอาก็ราคาตัวนี้อยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเสียงใกล้เคียงกันนะครับแต่ตัวนี้จะ high-end หวานกว่านิดๆนะครับที่ผมฟังนะครับ อ่าตัวนี้แต่ตัวนี้ได้แม่เหล็กนีโอครับจะแพงกว่านิดเดียวครับอ่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนนี้ก็เป็นแม่เหล็กนีโอนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับมีตัวตั้งตัวอะไรมาให้เบ็ดเสร็จนะครับจริงๆมันมีตัวตั้งทุกตัวนะครับนี่ครับ มีตัวนี้จะเยอะก็เพื่อนเลยครับมีตัวกรอบให้เลือกหลายหลายอันนะนี่ก็มีกรอบให้เลือกสองชุดเหมือนกันอันนี้ก็แบบตั้งแบบนี้เลยครับโอ้โหอันนี้ก็อยู่ตัวนี้อ่าตัวนี้จะอยู่คู่หนึ่งก็เจ็ดร้อยบาทครับมาค่าส่งอีกอีกนิดหน่อยนะครับเราแจ้งค่าส่งเลยครับประเภทแหลมโดมทุกรุ่นนะครับแหลมโดมทุกรุ่นนะครับค่าส่งก็เพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วถามว่าแหลมโดมชุดไหนดังเดียวกันนะครับเอาแล้วแต่คนชอบนะครับถ้าเอาดังแรงสุดก็ตัวนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเสียง high-end สุดก็จะเป็นตัวนี้ครับลองมาก็ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ดังแรงขึ้นมาอีกนิดนึง อ่าตัวนี้ก็ดังแรงกว่าเพื่อนอ่าตัวนี้หวานสุดแล้วลองมาก็จะเป็นตัวนี้อ่าแล้วก็มาตัวนี้นะครับอ่าตามราคานะครับ อ่าแล้วก็ ข้ามกันเลยนะครับใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาครับต่อไปเป็นแหลมจานนะครับ แหลมจานมีสีดำสีเงานะครับตัวนี้เป็นไวท์ไทเทเนียมอ่านะครับแล้วก็แม่เหล็กหนาสิบสองมิล อ่าเหล็กหนาสิบสองมิล อ่าส่วนตัวเงาเนี่ยอาจจะมีบางรุ่นก็อาจจะมีเป็นสีชมพูสีน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปตรงกลางนะครับอ่าอันนี้มันก็คือราคาเดียวกันถ้าตัวดำเลยก็ดำลมควันนะครับ ข้ออ่าข้อดีของสีดำคือมัน มันไม่ขึ้นขี้เกลือครับใช้กันยาวๆก็สีอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราคอยถ้าเราไม่คอยมันคอยเช็ดก็นานๆไปมันมีโอกาสขึ้นขี้เกลือได้นะครับแต่แต่ถ้าเราพยายามเช็ดเช็ดแว็กซี่หรือเช็ดน้ำมันเรื่อยมันก็เงาอยู่ตลอดนะครับแล้วแต่คนดูแลรักษานะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นอ่าแบบแหลมประเภทหน้ากว้างๆเป็นจริงแหลมจานสี่นิ้วเท่ากันนะครับแต่นี้หน้ามันจะกว้างกว่าครับแล้วก็ไม่เล็กหนา อ่าสิบห้ามิลครับจะหนากว่าตัวนี้นะครับมันจะหนากว่านะครับแต่แต่เป็นไว้ธรรมดาไม่ใช่ไว้ไท ไม่ใช่ไว้ไทเทเนียมนะครับ อ่าเอาลดราคานะครับสามรุ่นเนี่ยอ่าราคาคู่ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ อ่า ค่าส่งอ่า รุ่นนี้ก็เหมา ครั้งละแปดสิบบาทนะครับอ่าแหลมแหลมจานจะหนักกว่าแหลมโดมนะครับแปดสิบบาทนะครับ อันนี้อันเนี้ยถ้าเกิดอ่าจะเปลี่ยนไว้ไทเทเนียมก็จะดังดีกว่าพวกนี้อีกนะครับนี่ครับ อ่าเพิ่มอีก ชุดละร้อยนะครับเนี่ยถ้าเอาถ้าเอาเปลี่ยนเป็นไวไทเทเนียมอันนี้แบบยังดียังดีกว่าไวไทคือไวไทเทเนียมติดกระแหลมจานเนี่ยมันคนละเกรดกับไวไทเทเนียมที่แยกขายต่างหากนะครับปกติอันนี้ขายอันละหกสิบบาทนะครับแต่ถ้าใครซื้อแหลมตัวเนี้ย อ่าแหลมตัวไหนก็ได้ครับมาซื้อไวไทเทเนียมเราคิดแค่เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวนะครับคู่หนึ่งนะครับสองอันนะครับร้อยเดียวอ่า นี่ครับ ก็ถ้าเดิมๆถ้าเดิมๆถามว่าเดิมๆสองอันนี้อันไหนดังเดียวกันนะครับอันนี้จะแรงกว่าเป็นเพราะไวไทเทเนียมมันเสียงแรงกว่าอันนี้จะเบากว่าแต่มันได้แม่เหล็ก สิบ สิบห้ามิลครับได้แม่เหล็กหนากว่าครับสามารถอัปเกรดได้ครับตัวนี้ครับแล้วก็หน้ามันจะกว้างกว่าครับนี่น่าจะอ่าหน้ามันจะวงเล็กกว่านี่น่าจะกว้างกว่าอ่าแล้วแต่ชอบนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับ อันนี้นะครับแหลมโอเวอร์แมทนะครับตัวเนี้ยอ่าอันนี้เราเอามาลดราคาอีกครับก่อนนั้นเนี่ยเราเคยขายคู่ละเก้าร้อยแล้วก็มาแปดร้อยแต่ตอนเนี้ยเหลือหกร้อยละแต่แต่จริงๆถ้ายุคนั้นอันนี้เป็นของนอกนะครับเป็นงานเกาหลีค้างสต็อกนะครับเป็น high-end นี่พูดง่ายๆเสียงมันจะเหมือนแหลมแหลมโดมนี่เลย high-end เนี่ยเสียงมันเป็นแหลมโดมแต่แหลมโดมใหญ่คือมันดังแรงกว่าแหลมโดมครับนะอย่างพวกเนี้ยไอ้เนี้ยดังแรงกว่า แต่เสียงเหมือนแหลมโดมคือแบบแนว high-end เลยใครชอบแบบ อ่าสไตล์ สไตล์แหลมโดมนะตัวนี้เลยไม่ผิดหวัง ฟังแบบ super high-end เลยครับ อ่าเมื่อก่อนนะขายคู่หนึ่งก็เกือบ สองพัน นะครับ แต่ตอนปัจจุบันเนี่ยพอดีของเรามีสต็อกเยอะใครซื้อไปก้อนเนี่ยแพงต้องขออภัยนะครับวันนี้ขายเพียงแค่หกร้อยบาทเท่านั้นครับก็ให้ไวนะครับตอนนี้เราพอดีมันในสต็อกมันมีเยอะขายหกร้อยบาทค่าจะส่งประเภทเนี่ยเหมาเลยครับ อ่าแปดสิบบาทเท่านั้นครับ อ่าเก็บปลายทางนะครับแต่ถ้าซื้อหลายๆซื้ออ่าสองคู่สามคู่ค่าจะส่งมันก็จะลดลงตามไม่ใช่ว่าแปดสิบบาททุกคู่นะครับ เช่นสองคู่ก็เหลือค่าส่งแค่ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยครับ ค่าส่งคู่ละคู่ละห้าสิบบาทนะครับถ้าซื้อสองคู่ขึ้นไปนะครับ อ่าหรือซื้อหลายๆคู่เราเดี๋ยวเราค่าส่งเราเหมากันได้ครับไม่เป็นไรเรื่องค่าส่ง อ่ะ ต่อมานะครับเป็นแหลมที่ไซส์ใหญ่ขึ้นไปครับนี่ครับ <coughs> อันนู้นนี้เป็นแหลมไซส์อ่าเขาเรียก สี่จุดห้า นิ้ว นี่ครับมันจะใหญ่อ่าเทียบแหลมจานเอาแหลมจานให้ดู นี่ครับ ขนาดมันจะใหญ่กว่าแหลมจานครับแหลมจานสี่นิ้วอันนี้มันเกือบห้านิ้วอ่ะคือพวกนี้เรียกกันเรียกหรือบางคนเรียกกันแหลมห้านิ้ว คู่ละ หนึ่งพัน บาท ใช้แบบลั่นๆนะครับสายโชว์นะครับไม่ควรพลาดนะ <coughs> เงาแวบสวย อันนี้ก็สวยสีออกไทเทเนียมอ่ารับวัตต์ได้เยอะแรงสะใจครับ อ่าแหลมใหญ่ประมาณเขาเรียกกันไซส์ห้านิ้ว นี่นะครับ อ่ะอ่าใหญ่ไม่พอนะครับมีใหญ่แล้วก็มีโคตรใหญ่นะครับนี่ครับโอ้โห ดูเทียบกับแหลมจานนี่ครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับอย่างกับพ่อกับลูกนี่โคตรใหญ่นี่คือแหลมเท่าเข้างาน พี เอ นะครับนี่ครับไซส์เดียวกันเลยครับกับแหลมพวกอ่าที่เขาเรียกแหลมหัวจรวดใหญ่นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับก็คู่หนึ่ง คู่หนึ่งอ่าสองพันสองร้อยบาทนะครับอ่าคู่หนึ่งสองพันสองร้อยบาทนี่ครับ ถ้าเป็นอ่างาน พี เอ เมื่อก่อนนะแหลมจรวดที่เป็นอลูมิเนียมนะที่เขาฉายหนังกลางแปลงกันนะคู่หนึ่งสี่ห้าพันเลยครับอันนี้คู่ละสองพันสองนะครับ แล้วก็มี อ่าต่อมานะครับเป็นของ พี เอ นะครับ อ่าเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกแหลมหัวจรวดที่ใช้ใน พี เอ ทั่วไปเป็นหน้าพลาสติกอ่าหน้าพลาสติกนะครับนี่หน้าอลูมิเนียมนะครับ อ่ารุ่น No Logo นะครับนี่ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ No Logo อันนี้เพียงคู่ละเก้าร้อยบาทนะครับ อ่าแล้วถ้าเป็นของซาวมิลานะครับงานก็จะเนียนขึ้นมานิดนึงนี่ครับซาวมิลาจะเป็นของอ่าเกรดเนียนขึ้นมานิดนึง คู่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับที่เราแจ้งมานี่คือยังไม่รวมค่าส่งอ่ะค่าส่งก็อ่า มีอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ว่าเดี๋ยวค่าส่งไปดูตามราคาอีกทีเพราะแหลมแต่ละรุ่นมันขนาดไม่เท่ากัน ถามว่าเสียงดังเดียวกันไหมราคาแพงกันก็ ดังพอๆกันครับอาจตัวนี้อาจจะคมกว่านิดนึงแต่ตัวนี้จะติดอ่าเสียงกลางคนร้องมากกว่านิดนึงแล้วแต่ชอบครับมันไม่ว่าคือแต่ถ้างานเนียนไอของสาวมิลานจะเนียนกว่าแต่ถ้าเสียงก็ไม่หนีกันมากดีกันคนละแบบครับอ่ะก็ว่ากันอย่างนี้ครับแต่อันนี้ก็ อันนี้ก็แจ่มเลยครับอลูมิเนียมมันก็ดังเหนือกว่าสองตัวนี้ครับ อ่าส่วนพวกเนี้ย อ่าถ้าใครชอบใครที่จะไม่เล่นตัวนี้นะครับผมว่า ตัวนี้ก็ work นะครับ ถ้าถ้าใครต้องการประหยัดพื้นที่แล้วดังดังใกล้เคียงกับตัวเนี้ยนี่ครับผมว่ามันดังใกล้เคียงกันเลยแหลมชุดชุดนี้นะครับอ่าอ่าแล้วแต่คนชอบอีกนะครับ ราคาก็ไม่หนีกันมากครับ อ่ะต่อมาเป็น driver นะครับ driver เรามีสามสิบสี่กับ อ่า driver ซีซีนะครับ อ่าแล้วก็มีปากอ่าปากหก ปากแปด หกคูณหก แปดคูณแปดนะครับใช้งานรถยนต์ได้งาน พี เอ ได้ครับจริงๆพวกนี้จะใช้ของรถยนต์ได้หมดแหละครับเดี๋ยวนี้เขาประยุกต์กันใช้ด้วยกันได้ อ่าไอตัวอ่า voice ไอตัวตูดสามสิบสี่นะครับเอาไปใส่ปากนี้ก็ได้ครับปากราคาสองร้อยห้าสิบบาทปากอ่า หกคูณหก สองร้อยห้าสิบ แปดคูณแปดเนี่ยสามร้อยห้าสิบอ่ะต่างกันร้อยหนึ่งนะครับ อ่าแต่ส่วนไดเนี่ยรุ่นนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อตัวนะครับราคาเป็นตัวครับ ไดไดสี่สิบ ไดสี่สี่ อ่าก็ ตูดละห้าร้อยบาทนะครับก็ปากอีกสามร้อยสิบก็รวมกันเอานะครับอันนี้สามอันนี้ตัวนี้สามร้อยสิบอันนี้สองร้อยสิบก็ประมาณถ้ารวมปากได้ก็ประมาณหกร้อยอันนี้ก็รวมปากก็อยู่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ก็รวมราคาค่าส่งก็มีอีกนิดหน่อยว่ากันไปนะครับ อ่าแล้วก็ปากอลูมิเนียมแล้วก็ตูดอลูมิเนียมนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ อ่าพร้อมตูดพร้อมปากเนี่ยอันนี้เป็นซีซีนะครับอยู่ชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนปากแปดแล้วก็ตูดอันนี้น่าจะเป็นตูดห้า ห้าสิบ ห้าหนึ่งนะครับ อ่าตูดห้าสิบก็ก็อันนี้เป็นปากแปดนิ้วนะครับอลูมิเนียม อันนี้หกนิ้วนะครับมันจะเล็กกว่านะครับตัวนี้เล็กกว่าหกนิ้ว ตัวนี้หกนิ้วอ่าเราเราตั้งให้ดูเทียบกัน เนี่ยหกกับแปดนะครับนี่ครับเห็นนะมันจะใหญ่ต่างกันนะครับ อ่าอันนี้อยู่ชุด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพร้อมตูดพร้อมปากครับต่อดอกครับ อ่าประเภท driver เราแจ้งราคาต่อดอกนะครับต่อต่อต่ออันนะขายไปอันนะถ้าเป็นแหลมพวกนี้ขายเป็นคู่นะครับ อันเนี้ยขายเป็นดอกนะครับอ่า อันนี้พันสองนะครับอันนี้พันห้านะครับห้าสิบไว้ห้าสิบนะนี่ไว้ซีซีนะครับ อ่านี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับอ่าใช้งาน พี เอ ได้งานของเครื่องเสียงรถยนต์ได้ครับ แล้วก็นี่ครับ driver horn อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็นิยมมาใช้รถยนต์เพราะโอห์มมันแค่แปดโอห์มแล้วก็เป็นไว้ตัวนี้เป็นไว้อ่าเจ็ดห้าเลยนะครับเป็นไว้ค่อนข้างใหญ่ อ่า เป็นไว้ใหญ่เลย ก็ อันนี้ก็แล้วก็ เฉพาะตูดเนี่ย อ่าเฉพาะตูดตัวนี้อ่าแยกตูดนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับปากจะใส่ปากไปด้วยเนี่ยก็ก็ได้เลยครับใส่รถเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยลั่นๆนะครับ อ่าก็อีกสามร้อยห้าสิบครับอ่าก็รวมราคากันเอานะครับ อ่ะแล้วท้ายๆนะครับอันนี้เริ่มเป็น horn ครับนี่ก็เริ่ม horn ครับ horn ราคาไม่แพงครับตัวนี้ปากขนาด ด้านกว้างนี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วครับ อ่าสูงจากนี้มาถึงเนี้ยเจ็ดนิ้วนะครับ อ่าตัวนี้จะดังดีก็ของอบอ้อมนี่นะครับของยี่ห้อคอนเซปต์นะครับนี่ครับคอนเซปต์ อ่าเขาเรียกนี่ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ อ่าหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าราคาหกร้อยห้าสิบบาทเสียงดีมากนี่ประกาศน้ำปลาลดโฆษณาได้เลยนะครับ ใช้แอมตัวเล็กๆก็ขับออกไม่กินวัตต์เลยครับอ่าไม่กินวัตต์แอมเล็กๆก็ขับออกครับตัวนี้ร้อยขนาดร้อยวัตต์นะครับ อ่าแต่ใครเล่นแรงขึ้นมาอีกนี่ครับ อ่าอันนี้เป็นปากรุ่นนี้เป็นปากอลูมิเนียมนะครับนี่สองร้อยวัตต์ครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ครับมีขาตรงขาตั้งให้เสร็จนี่ก็มีเหมือนกันครับอันนี้ร้อยวัตต์นี่สองร้อยวัตต์ อ่าอันนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับของคอนเซปต์นะครับ เสียงดีครับตัวนี้เป็นปากอลูมิเนียมนะครับ นะแต่ตัวนี้ก็เป็นเป็นพลาสติกเหมือนพลาสติกประมาณเนี้ย อ่าพลาสติกอย่างดีนะครับแต่นี่พวกนี้จะหนากว่าอันนี้จะบางกว่านิดนึงอ่าหกร้อยห้าสิบ พันสามร้อยห้าสิบนะครับอ่าใครชอบเล็กชอบใหญ่ก็ว่ากันไปอันนี้สิบสามนิ้วครับ อ่านวัดอย่างนี้ครับทะแยงเงี้ยสิบสามนิ้วครับใหญ่ครับ อ่าก็แรงขึ้นตามราคาครับอ่ะใครชอบ อันไหนประมาณไหนราคาไหนเลือกเอาเลยครับ ทุกแหลม ทุกทุกอย่าง อ่าเรามีสินค้าพร้อมส่งนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับอ่ะรีวิวนี้ชักเริ่มยาวนะครับอ่ะเราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับครับสวัสดีครับ